Xin chào. วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงระบบการศึกษาของประเทศเวียดนามค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ ระบบการศึกษาของเวียดนาม แผนการเรียนการสอนได้รับอิทธิพลจากสหภาพโซเวียตรัสเซียสูงมาก โดยมีวิชาบังคับที่ทุกคนต้องเรียน คือวิชาการเมือง เน้นลัทธิสังคมนิยม และการปกครองการเมืองแบบสังคมนิยม และปัจจุบันคำศัพท์ต่างๆ ในการเรียนการสอนเป็นภาษาเวียดนาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยืมมาจากภาษาหานของจีน เน้นแนวคิดของมาร์กเลนิน และวิชาแนวคิดของโฮจิมินห์ การการเรียนของคนเวียดนาม คือการเรียนไม่มีวันสิ้นสุดของชีวิต นักศึกษาเวียดนามก็ยังต้องเรียนอยู่ การเรียนการสอนของเวียดนามกับไทย ซึ่งแทบไม่ต่างกันเลยในแต่ละระดับ และมีปัจจัยใหญ่อยู่หลายอย่างที่ต่างกับไทยคือ ประเทศเวียดนาม ไม่มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ ๆ ไม่มีโรงภาพยนตร์และสถานที่ท่องเที่ยว รวมไปถึงสิ่งยั่วยวนชักจูงเยาวชนไม่มีมากมายเหมือนเมืองไทย
การศึกษาของประเทศเวียดนาม หนึ่ง ก่อนประถมศึกษา สำหรับเด็กอายุตั้งแต่ หก เดือนถึง สาม ปี และอนุบาลสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ สาม ปีถึง ห้า ปี สอง การศึกษาสามัญเป็นแบบ ห้า สี่ สาม ระดับประถมศึกษาบังคับ ห้า ปี ชั้น หนึ่ง ถึง ห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ชั้น หก ถึง เก้า และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ชั้น สิบ ถึง สิบสอง สาม การศึกษาด้านเทคนิคและอาชีพ เป็นวุฒิที่เทียบเท่า ม.ต้น และ ม.ปลาย สี่ ระดับอุดมศึกษา แบ่งเป็นอนุปริญญาและระดับปริญญา ห้า การศึกษาแบบต่อเนื่อง เป็นการศึกษาของประชาชนที่พลาดโอกาสทางด้านการศึกษา
ปัญหาจากวิธีการศึกษาของคนเวียดนามในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าครอบครัวของคนเวียดนามเกือบทุกครอบครัวจะให้ความสำคัญกับการศึกษาของบุตรเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับการลงทุนค่าศึกษาเล่าเรียนของลูกก็ไม่รู้สึกเหนื่อยกับการทำงานหรือไม่มีเงิน แต่ประเทศเวียดนามยังมีปัญหาในด้านการศึกษาอยู่เรื่องหนึ่ง คือการให้เรียนแบบนกแก้วท่องจำ หมายถึงการให้เรียนแบบท่องจำแต่ไม่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างไรก็ตาม การเรียนแบบท่องจำอาจจะได้ผลดีในบางด้าน สรุปคือเน้นสอนลูกให้ตั้งใจเรียนได้คะแนนเยอะๆ แต่ไม่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
มหาลัยนะครับ เป็นมหาลัยฮานอย Medical University เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาของรัฐที่ไม่แสวงหากำไร เป็นสถาบันขนาดกลาง การศึกษาระดับอุดมศึกษาแบบสหศึกษาของเวียดนาม อายุ หนึ่งร้อยสิบแปด ปี หลักสูตรระดับอุดมศึกษา มีปริญญาตรีหลายสาขา และปริญญาโทและปริญญาเอกตามระดับ เป็นมหาลัยชั้นนำของประเทศ และยังเป็นมหาลัยใจกลางเมืองอีกด้วย มหาลัยมีอัตราการรับเข้าเรียนอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการคัดเลือกนักศึกษา มีสิทธิสมัครเข้าเรียนไม่ยากเกินความสามารถ ส่วนด้านบริการและสิ่งอำนวยความสะดวก ด้านวิชาการมีความพร้อมบริการในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะทุนการศึกษาหรือเงินช่วยเหลือและด้านบริหารครับ
และพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ กา